สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ เด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีการเงินก็เช่นกันนะครับ ไปครับ วันนี้เราจะมาจองสองครับผม มีทุนมาสามร้อยห้าสิบครับผม จัดไปก่อนครับสิบหมุนสามสิบหมุนสามสิบบาทไปก่อนครับผม เป็นค่อยไปเหมือนเดิมครับผม เฮ้ย มันไม่มาดีสันด้วยเสียดายจังเบตตามไม่ได้นะครับ โอ้โห ไหลมาครับหกร้อยห้าหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาท สุดยอดเลยครับผม ก่อนโตมาแล้วหนึ่งก้อนครับผม ไปครับ เอ้ย มาแล้ว โอ้โห ดอกนี้ครับผมหกสิบบาท อือหือ โอ้โหร้อยหก หกร้อยสิบห้าบาท ว้า สุดยอดครับผม เจ็ดร้อยแปดบาทครับผม ไปครับ อ่ะหนึ่งร้อยไปเลยครับผม ไป จัดไปเรื่อยๆครับผม นวดไปเรื่อยๆ ยอดเราเริ่มมาแล้วครับผม ไปครับ ต่อยนิดนึงครับผม เออ มา มาอีกแล้ว อือหือ ไม่ได้ครับผม โอ้โห โอเค ยี่สิบบาทก็เอาครับผม เฮ้ย ร้อยยี่สิบ ไปครับผม อืม อืม ดอกนี้สามร้อยหกสิบบาทครับผม โอ้โห สองพันรวมสี่ร้อยหกสิบบาทไปครับ ห้าร้อยไปเลยครับผม จัดไป กดมือดีกว่าครับผม ขี้เกียจกดไปกดมาครับผมมา อ้าว ไหลมา ไหลลงมา นี่ โอ้โห สองพันห้าครับผม เฮ้ย สามพันแปด โอ้โห สุดครับผม มันพยาคา เอ้ย ไหลลงมาเลยหกร้อย พันหนึ่งร้อยรวมครับผม ไป หนึ่งพันบาทเต็มไม่ดานไปเลยครับผม เออ สามร้อย ดอกนี้หกพันครับผม โอ้โห นี่เจ็ดพันสองเป็นไงแล้ว มาแล้วอีกหนึ่งหมื่นบาท โอ้โห ว้าว สองหมื่นสี่ครับก้อนโตก้อนนี้ไม่เบาครับผม อืม หกร้อย สี่ร้อย มา ไหลมาครับผม หนึ่งหมื่น หนึ่งพันบาท เออ อ่ะ รวมพันห้าครับผม ไป สัก อ่ะ มันเต็มแล้ว คุณสุน คุณก็จะกดอย่างเดียว โอ้โห อืม ไม่ไหลเลยครับ ดอกนี้ก็ไม่ไหลให้ครับ โอเคครับ ใครอยู่อยู่เลยนะครับ ผมไม่อยู่แล้วครับผม ยอดเราได้ สองหมื่นเก้าพัน หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตอนนี้เราอยู่ในค่าย เอ ดับเบิลยู แปด แล้วครับ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ครับ อยากหมานอยากปังเข้ามาตำเลยครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ